โอเคครับเต็มที่เรียบร้อยทุกคนนะครับผมนะฮะเย้เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม นี่ชึบ สตาร์ทเครื่อง เอ้ย ช่างเอี่ยวต้องออกตัวแบบนี้ฮะทุกคนอุ้ยอุ้ย นี่โหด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 ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เกม Farming Simulator 25 ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D เช่นเคยนะครับผม EP นี้จะพาทุกคนนะครับผมมาขุดดินนะครับผมนะฮะ ก็เรามากับรถช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนั่นเองครับผมนะนานๆจะได้ออกงานนะครับผมนะ นี่ก็อยู่ในเหมืองนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะเราเอารถ ขุดนะครับผมนะฮะโดยใช้เจ้า Hino Victor 500นะครับผมนะฮะตัวยูโร5นั่นเองครับผมมาส่งรถแมคโครนะฮะก็คือรถ สมิโตโมนะครับผมนะฮะรถขุด เชื้อชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับผมนะฮะนี่เราก็ เริ่มทำงานนะครับผมเอารถช่างเอี่ยวมาเป็นรถ บรรทุกดินนะคันแรกครับผมนะก็รถแมคโครก็ขึ้นไปอยู่ที่จุดขุดแล้วนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับผมเนี่ย จุดที่เรารอขุดนะครับผมนะแล้วก็จะขับรถ ช่างเอี่ยวขึ้นไปครับผมโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะนี่ เสียงจะลั่นนิดหนึ่งครับผมนะ ตามสไตล์ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับผม นี่ เราจะขุดนะครับผมเอาดินมา เตรียมไว้ในเหมืองครับผมนะ ลงไว้ใน ไซโลครับผม ทางเหมืองก็จะเป็น เนินเขาครับผมนะฮะต้องไต่ขึ้นนะครับผมรถไม่แรงจริงนี่ไปไม่ได้ครับผมนะ <laughs> เด้ ฟังเสียง อย่างเร้าครับผม ว่าแต่รถเพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ขอดูรถนิดนึงฮะโอ้โห อ๋อ ต้องเลี้ยวกลับเส้นนี้ฮะผมนะเกือบไปผิดทางซะแล้วครับผมนี่ นู่นอยู่ข้างหลังนั่นเองครับผม โอเคผมจะถอยไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ นี่ถึงแล้วถึงแล้วครับผมดับเครื่องรอก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไปทำการขุดขึ้นเลยครับผม นี่รถขุดคันนี้ครับซูมิโตโม่ครับผมนะฮะ รุ่น SS 210ครับผมไป เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเริ่มขุดกันเลยนะฮะ ซิมิโตโม่ของเรา ยกพ้นหรือเปล่าโอ้โห สูง สูงมากทุกคน <laughs> โอ้โห กระบะของช่างเอี่ยวสูงนะฮะ เรานี่ลำบากเลยนะครับขุด จึกนี่ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ <laughs> ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับออกตัวไปก่อน พอขับได้แต่พอขับได้นะ เดี๋ยวเราขับมุมมองคนขับแล้วกันครับลองดู เพื่อมันจะง่ายกว่า มีแหลกเล็กน้อย นี่อู้ <laughs> หมุนเร็วเกิน ชนเลยฮะโอ้โหช่างเอี่ยวนี่ ช่างเอี่ยวบอกเบาๆหน่อยลูกพี่ฮะ <laughs> ตักได้น้อยยัง ตักเยอะๆหน่อยชี้เต็มบุ้งกีหน่อย มุมแคบไปหน่อยทุกคนเดี๋ยวผมขอดู นี่ประมาณนี้ เป็นเศษหินนะครับที่ร่วงตามถนนนั่นเองก็เก็บไป ใส่ไว้ในไซโลฮะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ทุกคน แล้วก็ ตัวนี้มันขุดได้แค่ ตัวที่เป็นหินตรงนี้นะครับผมนะซึ่งในดินนี่ยังไม่สามารถขุดได้ครับผม มันจะขุดได้แค่นั้นเองนะ เนี่ยตัวที่เป็น หินนะครับที่ขุดได้ ในดินนี่ลงไม่ได้เลยนะฮะ รถลอยเลยนะบอกไว้ก่อนเลย นี่ นี่รถลอยนะครับ <laughs> ไม่สามารถลงได้เหมือนพวก39ฮะ มันต้องมีหมอดอะไรเสริมหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ก็ ยังเล่นได้ไม่เต็มร้อยครับบอกไว้เลยนะ Farming 25เนี่ย ส่วนมากผมก็จะเล่นรถเกี่ยวนะส่วนใหญ่ ก็มีขุดบ้างครับผมนะฮะ เผื่อไว้ใครที่อยากได้รถขุดไปเล่นนะครับ นี่ แก้ขัดได้แก้ขัดได้ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นครับนานๆได้เล่นทีหนึ่งครับผมสำหรับรถขุด อุ้ย กระบะสูงบอกเลยว่า ลำบากนะครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ นี่เอ้ย ขุดได้น้อยนะทุกคน เอ๊ะมาทำไมตรงนี้ โอ้โหกว่าจะเต็มนะฮะทุกคน ลองกวาดตรงนี้ดูเต็มแล้วอุ้ย ได้เยอะหน่อยได้เยอะหน่อยนะ ใกล้หรือยังพี่ <laughs> โอ้นี่ข้างหลังนี่เยอะฮะทุกคน โอ้ย ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ เอื้อมไปข้างหน้าครับผมนะเพราะว่ามันสูงมากเลยนะทุกคน จะขุดได้ ต้องแบบเก๋านิดนึงนะ ต้องเก๋าประสบการณ์ครับ การขุดแบบนี้ <laughs> ไม่ได้ เล่นยากนิดนึงทุกคนต้องใจเย็นครับ นี่ โผล่ตรงนี้ขึ้นมาหน่อย พอได้พอได้ โอ้รถ มีรถนักขับมาอีกแล้วทุกคนนะรถเกรดนะครับ <laughs> แล้วขับวนไปวนมาครับไม่รู้ขับไปไหนทุกคน นี่ เราต้องหลบหรือเปล่านะคอยดูนะฮะมันจะไปทางไหนโอ้ลงไปข้างล่างครับไม่ขึ้นมาข้างบนครับ ลงไปข้างล่างครับทีมงานของเราเอง เฮ้ยโอ้โห มันเป็นไรวะกันนะ เฮ้ย ตีลังกาอะไรวะเมื่อสักครู่โอ้โห งงเลยอ่ะ โผล่มันโผล่มาจากดินนะ <laughs> นี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห สักหนึ่งบุ้งกี่แล้วกันนะครับ นี่เหมือนจะตักได้เยอะทุกคนนะแต่มันก็ไม่เยอะ โอเคครับเต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันครับนี่ สตาร์ทเครื่อง โอ้ออกตัวนี่ นี่ช่างเอี่ยวครับนี่มันต้องอย่างนี้ดู อุ้ยอุ้ย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตกเขา <laughs> อุ้ยแรงเกินลูกพี่ ไปฮะ โอ้โหมีแหลกมีแหลกลูกพี่ เอ้ย แหม่ไม่ได้เลยครับแหลกอีกแล้วโอ้ย ไปลงไป นี่ นี่ครับเราจะเทใส่ช่องนี้เลยนะ โอ้โหดู ดินมันยุบทุกคนนะ สุดยอดเลยครับสมจริงมากครับ นี่โอเค ดำเลย นี่ เรียบร้อยฮะ นี่ หนึ่งเที่ยวครับผมนะฮะโอเคครับผม